ไปพูดคุยกับพี่วิกิตนะครับธีระวรรณรัตน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่วิกิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะ
ครับครับ
ครับ พี่วิกิตมองตลาดยังไงวันนี้สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีบวกมาสิบเอ็ดจุดละ
ตามคาด
ยังไงฮะ
นะครับก็อย่างที่บอกอ่ะฮะก็บอกบอกไปแล้วว่าตลาดมันจะปีนขึ้นจากหลุมไง
อ๋
อืม
อ๋อ
อืมครับ
อ
ดัชนีมันจะปีนขึ้นมาจากหลุมนะครับเพราะเราเจอก้นหลุมแล้ว
ครับ อืม
นะก้นหลุม
อ่าอ่า
หนึ่งสองแปดศูนย์หลุม
ก็ ผมว่าทุกศาสตร์อะไม่ว่าจะเป็น
อืมอืม
ทางการวิเคราะห์ทางเทคนิค
อืม
การดูพื้นฐานการดูวิเคราะห์เชิงปริมาณ
ครับ
นะหรือจะไสยศาสตร์เนี่ยผมว่าไม่ต่างกันหรอกประมาณเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
อ่
ครับ
นะ
อืม
ครับ
า
ครับ
ซึ่งไม่ถึงหรอก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ผมว่าเขาก็มองเผื่อๆกันเอาไว้อะนะตรงนั้น earning yield gap มันก็บอกเหมือนกันว่าเออระดับนี้มันก็ไม่เคยหลุด เออแต่ถ้าถามผมอะในเมื่อทุกคนมันรู้หมดอะว่า
ครับ
downside มันอยู่ตรงไหนมันก็พอจะเดาได้ว่าตรงนี้คือก้นหลุมที่เหลือเนี่ยคือการปีนขึ้นจากหลุมเนี่ยมันจะทุลักทุเลแค่ไหนซึ่งก็เอาเรื่องพอสมควรนะอาทิตย์เนี่ยคุณพิธีกรทั้งสามท่านนะคุณโจ้คุณ
ครับ
ครับ
เอกคุณออสน่าจะเห็น
ครับ
อ่า
ครับ
คือวันหนึ่งบวกขึ้นไปดีๆแล้วก็ติดลบละอีกวันหนึ่ง
ใช่
อืม
ใช่
เหมือนอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์เลยคือทุลักทุเลอย่างที่ผมคิด
ครับ
แต่มันก็กลับขึ้นมาจากหลุมได้นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าภาพตลาดกับดัชนีเอ่อมันก็เป็นไปตามที่คาดแต่อาจจะ
อืม
เอ่อสะบักสะบอมหน่อย นะก็ต้องลงไปติดลบกันก่อนนะก่อนที่จะกลับขึ้นมาเพื่อเล่นเล่นหุ้นเพื่อเท่าทุนนะเอา
อืมครับ
อืม
พูดง่าย
อืม
ครับ
ๆอาทิตย์เนี้ยครับ
ถ้ามองอย่างนี้คือสัปดาห์หน้าก็น่าจะปีนออกจากอ่าหลุมแบบลำละอ่าลำบากอย่างนี้ได้อีกใช่ไหมครับ
ครับ
อืมผมว่าน่าจะขึ้นจากหลุมนะอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้เป็นการปีนแล้วกันปีน
อ
อ๋อครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะขึ้นไปยืนบนปากหลุมได้
ืม
อื
เพียงแต่ว่า
ครับครับ
ม
ยืนเสร็จคงไม่ได้วิ่งอะนะก็ยืนแล้วก็ ขาแข้งสั่นก่อน ยืนแล้วก็เออเขาเรียกว่าพักเหนื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันฮะว่าจะขึ้นได้ไกลแค่ไหนแต่ว่ามีแนวโน้ม
อ๋อ
rebound มีความเป็นไปได้สูง
อืมครับ
นะเพียงแต่ว่าการ
ครับ
rebound มันจะพัฒนาการเนี่ยมันจะเร่งตัวเร็วเร็วช้ายังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในประเทศของนักลงทุนแล้วก็จากมาตรการที่ทางทั้งตลาดหลักทรัพย์นะทางกลต.นะทยอยทยอยออกมาสำหรับในเรื่องของการสร้างเสถียรภาพให้กับภาวะการลงทุนโดยรวมอย่างที่ตอนนี้ก็เป็นกระแสดราม่ากันอยู่ก็รู้รู้รู้กันอยู่
อืม
นะเรื่องของการอะไรนะขาย short short sell
ครับ
เอาสักหน่อยไหม
อ่าครับ
อืม
อืม
เอาสักหน่อยไหมอ่ะมาคุยกันเรื่องนี้สักหน่อยก็ได้
อ่า
ได้ครับ
นะคนก็เห็นกันอยู่แล้วว่า
ได้ได้ครับอ่า
พี่
มีปริมาณการ short สะสมอยู่เนี่ยนะเยอะ
อ่า
อืม
ระดับแสนล้านนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
short ก็ยังไม่ได้ซื้อคืนเนี่ยนั่นก็คืออยู่ในกระดาน เอ็น วี ดี อาร์
อืม
เกือบทั้งหมด นะ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือต่างชาติผมว่าพูดกันมาหลายคนแล้วล่ะต่างชาติ net sell นะฝรั่งขายขายแล้วก็
ครับ
แต่ว่าสังเกตอะ เอ็น วี ดี อาร์ ไม่ลดอะไปดูเอานะครับสัดส่วนการถือหุ้นในผ่านในตัว เอ็น วี ดี อาร์ คือไม่หุ้นไม่หายไปไหนเลย ลดลดนิดเดียวเอ่อ foreign holding หรือว่าสัดส่วนนักลงทุนที่ถือแบบเป็น long only fund นะคือเอ่อต่างชาติถือจริงๆแล้วไม่ขายก็ไม่ลดลงเลย
อืม
อืมครับ
นะแต่ว่าปรากฏว่าไอ้เนี่ยออกมา net sell อยู่ทุกวันเลย มันก็ชวนเป็นชนวนให้คนสงสัยกันไงฮะว่าเออไอ้ที่มันขายกันทุกวันเนี่ยนะ เออมันเกิดจากการขายแล้วมารับล่าง
ครับ
โดยที่เอาไอ้ตัวหุ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้เอามาขายแล้วมารับกันหรือเปล่า
อืมอืม
คือขายสิบบาทมารับที่ห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ฟันกำไรกันไปโดยที่หลายคนก็เริ่มสงสัยกันนะเพราะว่าสัดส่วนไม่ว่าจะเป็น เอ็น วี ดี อาร์ ก็ไม่ลด ตัว foreign holding ก็ไม่ลดแต่ net sell แม่งทุกวันครับ
อืม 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 อืม
ก็เดี๋ยวมาดูฮะว่า uptick ใช้แล้วมันจะช่วยไหมเพราะว่าอย่างแรกเลยผมว่าอาจจะไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกถ้ามันจะมีลักษณะของการขายในวันนะนะคือขายแล้วมารับร่างในวันอย่างเงี้ยโดยเอาของที่ไหน
ครับ
อืม
ก็ไม่รู้มาขายแบบเนี้ยนะครับ
ครับ
มันก็อาจจะยังช่วยได้ไม่เยอะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือเอ่อไอ้ที่มันเห็นเห็นกันนะเป็นตัวเลขที่มันบอกได้คือมันเป็นข้อเท็จจริงก็คือสะสมขาย short อยู่บน เอ็น วี ดี อาร์ เอ่อแล้วยังไม่ได้ซื้อคืนไอ้พวกเนี้ย
อืม
คือถ้ามองก็คือเขาจะซื้อคืนก็ได้ ถ้าลงมาแล้วสะใจแล้วฉันซื้อคืนแล้วฉัน short มาเต็มที่แล้วเต็มคาราเบลแล้วซื้อคืนมันตรงนี้แหละ
ครับ
ก็เป็นไปได้นะก็อันนั้นอันที่หนึ่งอาจจะค่อยๆซื้อก็ได้ฮะเออซื้อไปแบบให้เราชะล่าใจค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อไปไอ้กรณีหนึ่งก็คือ เอาเราเอาหุ้นขึ้นไปเลยอ่ะจนเขาแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วหุ้นมันเปลี่ยนแนวโน้ม
อ่า
อาจจะเปลี่ยนด้วยอะไรครับปัจจัยที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเช่น เอ่อ เศรษฐกิจฟื้นตัวไตรมาสสอง สาม สี่กำไรบริษัทจดทะเบียนกลับมาดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
คือที่ผ่านมามันก็เป็นประเด็นไงเพราะว่ามันมีขาดทุนทางบัญชีกันหลายตัวขาดทุนจริงๆก็มีเหมือนกันขาดทุนสต็อกก็มีเหมือนกันนะมันทำให้ตัวของกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส บ้านเราเองเนี่ยมันก็ ลดลงมาเรื่อยๆนะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทุกคนก็เห็นโฟของการเขาเรียกว่าปรับประมาณการกำไร นะซึ่งจากนี้ไปเนี่ยถ้ามันสุดละไม่มีละ คนมันเริ่มปรับกำไรขึ้นผมว่ามันก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ไอ้ฝั่งขา
อืม ครับ
short ก็ต้องระวังตัวแล้วเฮ้ยกำไรมันดีขึ้นด้วยเฮ้ย พี อี มันถูกแล้วเออมันอาจจะทำให้เกิดมีสัญญาณของการแบบ recovery เร็วก็ได้ของตลาดหุ้นพอมา recovery เร็วเนี่ยมันก็บังคับให้เขาต้องทำอะไรฮะ ซื้อกลับเร็วนะเหมือนกับเวลาเราเล่นหุ้นขาขาขึ้นเนี่ย
อืม
เล่นหุ้นขาลงเออพอมันลงลงมาเนี่ยแล้วถ้าถ้าถ้ามันมีแนวโน้มจะขึ้นเร็วเราก็ต้องรีบซื้อคืน
อืมอืม
นี่ก็อารมณ์เดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมาวัดวัดดูครับว่า ไอ้มาตรการที่ออกมาเนี่ยอย่างน้อยก็คือช่วยในเรื่องของ การทำ short อาจจะทำได้ยากขึ้นในแง่ของไอ้พวก
ครับ
เอ็น วี ดี อาร์ ทั้งหลายที่เอามา ยืมมา short กันและสะสมกันอยู่อาจจะไม่ short เพิ่มหรือจะ short แล้วให้
อืม
วาง short มันไม่ลงสักทีไว้เขาอาจจะหยุดก็ได้นะพอหยุดแล้วก็อาจจะมาค่อยๆทยอยซื้อคืนซื้อคืน
อ่า ครับ
ซึ่งก็เยอะเหมือนกันนะเพราะอย่างยกตัวอย่างไอ้ตัวที่มีปริมาณการ short เอ็น วี ดี อาร์ สูงๆอย่าง เอ ดับเบิลยู ซี เงี้ยโอ้ short ไปกันตั้ง
อืม
ห้าหก ล้านหุ้น เอ โอ ที ก็โหหลายร้อยล้านหุ้น
ครับ
นะมันก็เยอะอะผมว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการทยอยซื้อกลับ
ครับ
แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องนึงครับที่เราต้องจับตาดูกันว่ามันจะสร้างเสถียรภาพให้กับภาวะการลงทุนโดยรวมได้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับครับ
ซึ่งดูแล้วมีความหวัง
นั่น
อย่าเพิ่งสิ้นหวัง
นั่นหมาย นั่นหมายความว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นผลสัมฤทธิ์ในเร็ววัน แต่อาจจะเห็นเห็นภาพการชะลอถูกไหมพี่
ใช่ ถูกครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมตินะระหว่างทางกำไรมันดีขึ้น
ครับ
ถัดไปอีกเดือนหนึ่งรัฐมนตรีคลังออกมามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ถัดไป ออกกองทุนที่เป็น แอล ที เอฟ ออกมาใหม่เหมือนกับเกณฑ์เดิม
ครับ
เอาล่ะทีนี้สนุกแล้วกองทุนในประเทศมีกระสุนไปสู้แล้ว
อืม
นะครับพอมีกระสุนไปสู้นักลงทุนรายย่อยเวลความมั่งคั่งเริ่มกลับมา
ก็งัดเลย
ตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนเกมเลยนะ
ครับ
เราจะกลับไปเหมือนกับ volume ตอน เจ็ดแปดหมื่น เก้าหมื่นล้านอะไรเนี่ยมันจะ short ลงยากแล้ว
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเร่งที่ทำให้เขาต้องเร่งซื้อคืนก็ได้
ม
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ต้องจับตาดูใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ ครับครับเอ่อถ้าอย่างนี้จังหวะจังหวะแบบนี้นะในช่วงของการรอเนี่ยควรจะเก็งกำไรเล่นสั้นก่อนไหมครับหรือยังไงดีฮะ
ก็เชิญตามสบายฮะสำหรับการการเลือกเล่น rebound นะแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ตรงนี้แหละว่าถ้า มัน rebound ได้แบบเป็นกอบเป็นกำจนมันเปลี่ยนแนวโน้มได้อันนี้สำหรับนักเก็งกำไรผมไม่ห่วงหรอกเขารู้อยู่แล้วว่า ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เขาเพียงพอแล้วหรือผิดทางตรงไหนเขาจะ
อืม
cut loss แต่ไม่อยากให้ทำอยู่อย่างหนึ่งสำหรับนักเก็งกำไรคือเวลาตลาดเป็นขาลงใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วเราก็ไปฝืนเล่นกับมันเนี่ย
อ่า
ถูกไหมเราก็จะเห็นภาพก็คือสมมติเราซื้อหุ้น A ที่ราคาสิบบาทแล้วเราก็แบบแม่งลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้ง stop loss ไว้อย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะเราก็ stop ไปแล้วที่อ่า let's say ว่าเก้าบาทอย่างเงี้ยแล้วพอเก้าบาทเสร็จเราซื้ออีกคิดว่ามันจะขึ้น
อืม ครับ
แล้วมันลงมาอีก stop ที่แปดบาทอีกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ซ้ำเติมทำให้มันราคามันม้วนลงมาข้างล่างเรื่อยๆไงถูกปะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นกับขาลงอ่ะหลายคนก็เลยเตือนไงว่าอย่าพยายามถมเงินเข้าไป
อืมอืม
นะแต่ผม
อ๋อครับ
อืมอืม
มองก็คือว่าอ่าโอเคถ้าเกิดมันสิ้นสุดขาลงแล้วมัน reverse กลับขึ้นไปเป็นกอบเป็นกำอันนั้นนะเชิญตามสบายเลยนะจะเลือกอะไรก็ได้ครับเล่นคว้าอะไรไปก็น่าจะได้ตังค์กันหมดเพราะพอราคามันก็อยู่ล่างๆกันพอสมควรละ
อืม
ถูกปะ
ครับ
ถูกครับถูก
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
ครับ
ดราม่าอีกเรื่องหนึ่งตลอดทั้งสัปดาห์ก็เรื่องเนี่ยแหละ force sell margin call ถูกไหม
อืม
ผมว่ามันก็เป็นประเด็นที่พอจะเดาได้อยู่แล้วนะครับเวลาสมมติไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นตัวกลางตัวเล็กก็ได้
ครับ
เป็นหุ้นอย่างปตทเงี้ยผมถืออยู่เงี้ยผมก็ไปวางไว้เป็นหลักประกันเพื่อเอาไปเอาไปเล่นหุ้นตัวไหนก็ได้
ครับ
แต่พอเอิญเนี่ยไอ้ช่อไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นมันตกเนี่ยตกกระจายเลยหุ้นดีๆอย่าง
อ๋อครับ
จี พี เอส ซี บี กริม
อืม
เอ่อ ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น โอ้โห
อืม
อะไรก็วางเป็นหลักประกันก็โดนกันหมดนี่แม้แต่
ครับ
ใช่
ใช่ใช่
หุ้นใหญ่นะ
ใช่
ใช่
มันก็ต้อง
ดู
โดนกันบ้างแหละสำหรับในเรื่องของโบรกที่ปล่อย margin เยอะๆ
อืม
พอปล่อยเยอะๆมันไอตัวเงินเงินที่เขาดำรงเงินกองทุน เอ็น ซี อาร์ เขาไม่ไหวเขาไม่ไหวเขาต้องเรียกลูกค้าให้คุณโจ้เอาเงินมาเติมหน่อยคุณโจ้บอกไม่มีเงินงั้นฉันขายหุ้นคุณออกมานะ
อืม
อืม
อันนั้นแหละมันก็รันกันมาเรื่อยๆเลย
ครับ
เออคือบางทีมันก็เป็นอะไรที่อย่างที่
อ่ะ
เราก็รู้ว่ามันไก่กับไข่ถ้าหุ้นไม่ลงไอ้เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เกิด
ครับ
จะไปโทษว่าเอ้ยบริษัทนี้ทำไมต้องไปวางคือบางทีอ่ะเขาเองก็ไม่ได้อยากจะวางแต่เราไปซื้อหุ้นเขาเราหุ้นเขาไปวาง แล้วพอตลาดมันขาลงมันก็นั่นนะฮะเป็นการเช็คบิลแล้วก็โทษกันไปโทษกันมาหาแพะ หรือว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิด
อืม
อืม
แต่ผมว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องมาดูแยกดูนะว่าไอ้หุ้นที่เป็นมันเป็นหลักประกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันแย่ทุกตัว
ครับ
บางตัวมันกำไรไม่ดีจริงๆมันก็สมควรถูกปะถ้าเขากำไรมันติดลบ
อืม
งบมันติดลบกำไรมันไม่มี พี อี มันสูงอันนี้ก็สมควร
ครับ
แล้วโบก็ดันไปปล่อยมาจิ้นให้เขาอีก
อืม
ครับ
อันนี้ <laughs> มันก็มันก็โทษกันไปโทษกันมาถูกไหมมันก็ช่วยไม่ได้แต่ว่าถามว่าอ่าโอเคในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ไปแล้วอ่ะเราก็ไม่ควรจะไปเหมาเข่งรวมว่าไอ้หุ้นที่มันอยู่ในตะกร้ามาจิ้นที่เขาส่งต่อกันเนี่ยแชร์ข้อมูลกันเนี่ย เฮ้ยตัวนั้นมันมีปัญหาตัวนี้มันมีปัญหาทั้งๆที่ตัวมันเองมันไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่ก็มีเยอะแยะถมไปนะครับอย่าไปเหมาเข่งรวมขนาดนั้นอันนั้นอันที่หนึ่งหลายตัวมีกำไรดี
อืม
อันนี้ไม่ไม่ไม่พูดยกตัวอย่างชื่อหุ้นแล้วกันนะไปศึกษาดูเอาเองก็เห็น พอเห็นว่าอ่ะธุรกิจมันยังกำไรดีเราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรมันมากครับมันธุรกิจมันยัง
ครับ
deliver ได้อยู่กำไรมันเดี๋ยวพอมันฟื้นใน margin ในหลักประกันอะไรพวกนี้พอมันเคลียร์พอร์ตกันจบก็จบไป
ครับ
อืม
เอ่ออีกอันเรื่องนึงก็คือเวลามันเคลียร์เนี่ยเคลียร์
อืมครับ
margin สมมติ เอ่อถ้าถ้าถ้าในข้อมูลที่เราส่งต่อกันเนี่ยมันเป็นข้อมูลอดีตถูกปะอาจจะเป็นเมษาล่าสุดพฤษภาไอ้นี่มันก็มาถึงจะหมดมิถุนาอยู่แล้ว
อืม
เออผมว่าไอ้ระหว่างทางอ่ะมันมี force ไปบ้างแล้วล่ะนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะพอโบกนั้นมันไม่ไหวอ่ะไอ้ไม่ต้องพูดชื่อโบกก็ได้
อ่า
โบกโบกแห่งหนึ่งมันไม่ไหวมันก็ต้องบังคับลูกค้าขายกันออกมาคืน
อ่าครับ
อืม
ของกันออกมามันก็ผมว่าล้างหนี้ไปแล้วส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ที่เหลือก็ก็ก็อาจจะเหลือไม่เยอะมากที่มีปัญหาจริงๆก็เขามีเวลาให้ล้างหนี้ถึงปลายปี
อืม
มันก็มีเวลาให้หายใจหายคอกันนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องแบบ
ครับ
ไปฟอร์สกันทุกรายเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมากเห็นดราม่าส่งต่อกันมันเป็นหนึ่งก็คือในระหว่างทางมีการแก้ปัญหาไม่ใช่ว่ามันเป็นตัวเลขที่แบบไม่ต้องมานั่งกังวลกันแล้วมานั่งจดชื่อหุ้นกันว่าตัวนั้นตัวนี้เอ่อน่ากังวลตัวนั้นตัวนี้จะโดนฟอร์สด้วย
ครับ
นะครับมันต้องมีทางแก้หรือบางทีคนเอาหุ้นไปวางบนหลักประกันแล้วเขาเรียกหลักประกันเพิ่มไม่มีเงินก็อาจจะเอาที่ดินไปตึ้งก็ได้
อืม
ครับ
อืมครับ
มันก็มีการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นผมว่าก็อย่าไปกังวลในส่วนนี้เยอะถ้าหุ้นมันพื้นฐานดีกำไรมันมานะครับมันก็ไม่ถึงขั้นว่าเออจะต้องเสียหายกันทั้งวงกว้างครับ
อื
อืม
มตีความอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ว่าถ้าหุ้นไหนโดนฟอสลงมาราคาแรงๆแต่พื้นฐานยังดีอยู่ก็ก็มีโอกาสถ้าใครสนใจก็ก็ก็ลองพิจารณาดูถูกไหมฮะ
ใช่ใช่คือบางตัวมันไม่ได้ ลงฟอร์สขนาดนั้นเนี่ยแบบลงมาฟอร์อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ผมว่ามันก็บางตัวก็ลงมากำลังน่ารักนะห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างไอ้พวกนี้ผมว่าคือคนก็รู้อยู่แล้วพื้นฐานมันดี
อ่า
อืม
มันก็ลงไม่เยอะหรอกครับ
ครับ
ครับครับอ่าแล้วอย่างนี้ช่วงนี้กลุ่มไหนที่ sector ไหนที่พี่วิกิตมองว่าน่าสนใจครับ
เวลามันมาผมว่ามันก็คงว่า short กันเกือบทุกตัวนะ
อืมครับ
อ่า
ไอ้ตัวที่มันโดน short กันเยอะๆนะครับก็น่าสนใจทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าอะไรที่มันจะหนุนกำไรมันอย่างไตรมาสสอง
ครับ
สาม สี่ไง
อื
แต่ถ้าถ้าเรามองแล้วอ่ะกำไรก็มาโดน
ม
short อยู่เยอะไอเนี่ยมันก็อยู่ในเรดาร์
อ่า
นะครับซึ่งผมว่ามันก็หนีไม่พ้นพวกธุรกิจที่มันเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคในประเทศบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ครับ
แต่ซึ่งผมก็มองว่าหุ้นพวกนี้ที่ราคามันไหลลงมาโดยบางทีมันก็โดนหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็น่าจะมีการถูกซื้อคืนหรือว่ามีโอกาสในการ rebound ได้ดี
อืมอืมอืม
นะครับ ค้าปลีกอ่ะดูค้าปลีกไว้หน่อย
ครับ
อืมครับ
สาเหตุที่ผมเริ่มมาดูไอ้พวกค้าปลีกที่มันโดนขายลงมาแรงๆผมว่ามันก็ เราก็เห็นสภาวะการบริโภคโดยรวมในประเทศที่มันก็เห็นภาพว่ามันชะลอตัวจริงๆ
ครับ
นะซึ่ง ซึ่งมันชะลอตัวก็จริงแต่ว่ามันก็มีบาง sector บาง segment ที่มันก็เริ่มเห็นสัญญาณของ ยอดขายที่มันกลับมาเริ่มดีขึ้น นะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ทั้งหมดอันนั้นเรื่องของการบริโภค เรื่องของตัวธุรกิจที่ เขาเรียกว่าอะไรพวกโรงไฟฟ้าที่โดนขายขายก็ลงมา คนก็ไปเหมาเข่งกันว่าแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฉบับใหม่อาจจะไม่ได้ดีทั้งหมด
ครับ
ครับ
นั่นก็ไปขายกันลงมายกแผงแต่
ครับ
อืม
จริงๆไอ้ตัวที่เป็น เอส พี พี อาจจะไม่ดีแต่ไอ้ตัวที่เป็น ไอ พี พี มันดีนะ ผมว่าอย่างกัฟเองมันก็ ถือว่าแข็งกว่าตลาดนะครับตอนตลาดเทเทลงมาไอ้หุ้นกัฟเองก็ไม่ได้ลงมากอะไรแต่จะไป
อืม
อืม
หวังว่าจะ rebound แรงเหมือนชาวบ้านเขาเป็นกอบเป็นกำคงคงไม่ขนาดนั้นนะ
ครับ
แต่ถือว่าอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยถ้าเลือกก็คงเลือกตัวที่พื้นฐานปึกๆเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย
อื
อืมอืม
มเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็น่าสนใจถูกไหมพี่
ก็เลือกตัวตัวตัวที่มันน่าจะได้ประโยชน์สุดอะอย่างกราฟ
อ้าวโอ
อืม
ถ้าเป็นบริโภคก็อาจจะ
เค
ซี พี โอ อาจจะเป็นหุ้นดูแบบไม่ตื่นเต้นนะไม่ค่อยว้าว
อ่
ครับ
นะเพราะว่าหุ้นเราว้าวเก็บเอาไว้กันตลาดที่มันมาเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้นว้าวผมมาเอง
า
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีแน่ๆ
เดี๋ยวเราจะโดนว้าว
ครับ
เออ
เองนะ
ไม่หรอกเพราะว่า เวลาตลาดมันขาขึ้นไงใครคออะไรไปเนี่ยมันเผลอมันก็พร้อมเล่นกันหมดแหละแต่ตอนนี้ตลาดมันเป็นขาลงเราก็พยายามจำกัดความเสี่ยงโดยการที่
อ่า
หาหุ้นที่มันพื้นฐานมันแน่นๆปึกๆหน่อยครับ
ครับ
อืม
อ่า
ผม
ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่วิกิตมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ